โลชั่นน้ำหอม Momiji สองตัวนี้นะคะ แตกต่างกันยังไงเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังจ้า สูตรนี้นะคะ สีชมพู สีชมพูจะเป็นสูตร Sexy Girl นะคะ Sexy Girl เนี่ยเหมาะสำหรับสาวหวาน สาวน่ารัก สาวแบบว่าลึกลับน่าค้นหา อะไรแบบนี้แต่มีความแบบสวยๆละมุนอยู่ในตัวนะคะ ส่วน สีม่วงนะคะ สีม่วงจะเป็นกลิ่นเอ่อ Lady Night นะคะ Lady Night เนี่ยเหมาะสำหรับสาวเปรี้ยว สาวมั่นใจ สาวที่มีความมั่นใจสูงและสวยมากเนาะ ใครอยากสวยผิวหอมสะกดทุกสายตานะคะ แนะนำให้ใช้เลยนะคะ โลชั่นน้ำหอม Momiji มาพร้อมกันแดดนะคะ เอส พี เอฟ สามสิบห้า ไปเลยจ้า เนื้อโลชั่นก็บางเบามากๆเลยนะคะทุกคน ทาง่ายเกลี่ยง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยนะคะ นี่นะให้ดูเนื้อใกล้ๆว่าเนื้อเขาบางมากทุกคนค่ะ เนื้อบางสุดเนาะ ทาง่ายเกลี่ยง่าย เกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมไวด้วยเนาะ นี่ทาไปเลยจ้ะ แค่นี้นะคะ ผิวก็จะขาวสว่างด้วยนะคะ แล้วก็หอมสะกดทุกสายตาเลยจ้า